สวัสดีค่ะ อ้วนอ้วนเลาะเล่นเที่ยวค่ะ วันนี้เราจะพาไปกางเต็นท์ที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพินค่ะ
เอาใส่เลยได้ได้หลาย ๆ มุม
อุ้ยพอแล้วพอแล้ว ดึงล่วงเลยอ่ะ ดึงคันเบ็ดล่วงเลยอ่ะปลา
แล้วบอกมะพร้าวต่อ
ตัวใหญ่แน่เลยอ่ะ
การเดินทางไปเขื่อนลำตะเพินใช้เวลา สาม ชั่วโมงกว่าค่ะ เขื่อนลำตะเพินอยู่ในจังหวัดสุพรรณนะคะ อยู่ตำบลองค์พระ อำเภอด่านช้างค่ะ จุดกางเต็นท์ที่เราจะไปรอบนี้นะคะ ชื่อสวนสุขสมบูรณ์ค่ะ ที่นี่มีเพื่อนๆมารีวิวว่าสามารถตกปลาฟรีและเก็บผลไม้กินได้ค่ะ เราจึงถือโอกาสในวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์มากางเต็นท์ที่อ่างเก็บน้ำลำตะเพินค่ะ และเราเลือกสวนสุขสมบูรณ์เป็นวันพักผ่อนในวันหยุดยาวนี้ค่ะ รอบนี้เรามีเพื่อนมากางเต็นท์อีกสองคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่กางเต็นท์กันนะคะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นวิวด้วยค่ะ วิวภูเขาที่เราเห็นข้างหน้านะคะ เป็นวิวของภูเขาที่อยู่รอบอ่างเก็บน้ำลำตะเพินค่ะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นวิวไร่สวนผักของชาวบ้านนะคะ เราขับรถมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นป้ายสวนสุขสมบูรณ์อยู่ด้านขวามือเราก็เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ ถนนค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะคะ ทางจะขรุขระค่ะ เราขับไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องใช้ความเร็วมากนะคะ ถนนจะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นบางช่วงนะคะ ทางด้านซ้ายมือคือวังโหราการ์เด้นค่ะ แล้วเราก็ขับรถไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นวิวของภูเขานะคะ ที่อยู่รอบข้างของอ่างเก็บน้ำลำตะเพินค่ะ ตอนนี้ถนนค่อนข้างขรุขระนะคะ รถเก๋งสามารถวิ่งเข้ามาได้นะคะ รอบนี้เรามากางเต็นท์สองคืนสามวันค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่เป็นวันหยุดสงกรานต์ค่ะ ในวันที่เรามาเราดูจากพยากรณ์อากาศ เขาบอกว่าอุณหภูมิที่นี่ประมาณ สี่สิบ กว่าองศาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าร้อนมากแค่ไหน เราขับมาเรื่อยๆ เราจะเห็นหมู่บ้านเป็นชุมชน จะมีป้ายแจ้งเราว่าให้เราขับรถช้าๆนะคะ เนื่องจากฝุ่นเยอะมาก จะมีป้ายตลอดทางให้เราขับช้าๆนะคะ เห็นป้ายสวนสุขสมบูรณ์แล้วค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตามถนนไปได้เลยค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะ
เอาฝั่งนี้ไม่มี
ถึงแล้วค่ะ เลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยค่ะ
อันนี้มันเป็น
ขับตรงไป
แหลมลงไปอย่างนี้เหรอ
ใช่แหลมลงไป
เฮ้ยตรงนี้น้ำเยอะ อุ้ยอิจฉาคนอยู่แถวนี้ว่า เนาะ
บอกว่าพี่ถึงว่าถ้าถ้าเจี๊ยบโดนรางวัลที่หนึ่งนี่มาซื้อเลย
<laughs> มันราคานี่ตกกับพอๆกับรางวัลที่หนึ่งหรือมั้งพี่ <laughs> จากที่เราจะได้บ้านหลายๆที่นะเราจะได้ที่เดียวเองนะพี่ <laughs> จะได้กรุงเทพสักหลังนึง
ตรงที่เป็นสะพาน
เนี่ยรถจอดตรงต้นมะม่วงเนี่ย
ไปหาตกปลา
นี่นี่นี่แถวนี้แหละ
จอดตรงต้นมะม่วงเนี่ยแหละ
โอ้ยคนไม่มีอ้วน
จอดตรงต้นมะม่วง
จอดแถวนี้ ขอขอตรงนี้นะอ้วนนะ
พี่ต้องถอยหลังท้ายเข้ามา
ดิ่ง
ไม่ไม่
ดีข้าวอีกเลยนู่นไงแคมป์นู่นไง
จุดเช็คอินเวลาเราก่อนจะเข้าพักค่ะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ เราเลือกจุดกางเต็นท์จุดนี้ค่ะ เราก็เริ่มกาง flysheet เลยค่ะ วันนี้เราขอกาง flysheet เองค่ะ ส่วนแฟนก็ให้แฟนไปตกปลาเลยค่ะ เหลือสองสาวมาช่วยกันกางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะกางกันได้ไหม แถมมีลมมาเรื่อยๆด้วยค่ะ
ร้อนมาแบบหน้าสดเลยหน้าไหม้แบบไม่ได้มีอะไรเลยนะ ไม่ได้ทาอะไรมาเลยนะหน้าสดไม่ได้ทาอะไรมาเลย
เอาไม่ทาครีมกันแดดเหรอ
กางทาร์ปเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดของกันไว้สำหรับนั่งทำกับข้าว กินกันนะคะ สองสาวช่วยกันจัดโต๊ะค่ะ เพราะสองหนุ่มกำลังตกปลากันอยู่ค่ะ
ได้หนูมาได้หนูก็บ้านนอกนะ ไหวแต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมอะไรมาต้องเราต้องเตรียมอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
เพื่อนที่มาด้วยเป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกของเขา เราเลยชวนเขามาลองกางดูค่ะ
เราก็อยากได้แบบนี้เหมือนกันมาพักผ่อน ถุงหนูอ่ะมันมีกระเป๋าข้างๆไหม เพราะว่ามันจะมีที่เก็บ มันมีกระเป๋าข้างไหมไม่มีใช่ไหม
รอบนี้เรามาสี่คน เราเลยมีของกินมาเยอะค่ะ ต้องเตรียมจัดของกันก่อนค่ะ หลังจากจัดของเสร็จ แบตกล้องเราหมดเราเลยไม่ได้ถ่ายต่อค่ะ ขอตัดมาตอนมื้ออาหารเที่ยงเลยนะคะ เมนูเที่ยงของเราจะเป็นส้มตำ ข้าวเหนียวแล้วก็เกี๊ยวนึ่งค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จเรานั่งพักสักพักหนึ่ง เราก็ลงมาดูสองหนุ่มตกปลากันค่ะ ซึ่งแดดเริ่มร่มแล้วเราจึง เดินมาดูกันค่ะ แดดร่มแล้วเราขอมากางเต็นท์ต่อค่ะ มากางเต็นท์รอบนี้เราขอทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ลองดูว่าเราจะทำเองได้ไหม ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็เป็นการพักผ่อนก็มีความสุขค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฝีมือเราเอง
เออ เมื่อแต่ไม่มีหมอก
ที่นี่สวนสุขสมบูรณ์มีมะม่วงเยอะมากเลยค่ะ ทางเจ้าของให้สามารถเด็ดมากินได้นะคะ มะม่วงเยอะมาก ค่ากางเต็นท์ที่นี่คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคืนต่อคนนะคะ วิวที่นี่สวยมากเลยค่ะ เห็นภูเขาด้วยนะคะ มีภูเขาข้างหน้า สามารถตกปลาได้นะคะ ชิงช้าสามารถนั่งได้ค่ะ มะม่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมะม่วงกัน มะม่วงนะคะ ลูกใหญ่มาก ฝ่ามือเลยค่ะ ภาพบรรยากาศช่วงเย็น ของสวนสุขสมบูรณ์นะคะ เรามีภาพกลางคืนมาฝากค่ะ พอดีเราไม่ได้ถ่ายกันค่ะ Morning ค่ะ เช้าวันที่สองค่ะ แฟนและเพื่อนออกมาตกปลากันแต่เช้าค่ะ
ไปกินน้ำ
อาหารมื้อเช้าของเราค่ะ
เอาใส่เลย
วันที่สองเราสอยมะพร้าวและมะม่วง
ได้หลายๆมุม
พอแล้วพอแล้ว
มากินด้วยค่ะ
ยังไม่ทันถ่ายเลย
ไม่เป็นไรพี่ถ่ายได้พี่ถ่ายพี่ถ่ายเออถ่ายคลิป พี่
อุ้ยมันอันตรายเอาขึ้นมาดิพอแล้ว
มะพร้าวฟรีนะคะ ทางสวนเขาให้สอยมากินได้ค่ะ
พันกันตัวนี้ด้วยวะเนี่ย
ตกลงมาปลาติดไหมพี่
ติดต่อ
ดึง
ติดต่ออ๋อ
ปลามันดึง พันหัวทิ่มตกน้ำดีใส่เอ็มสิบดูนี่
เมนูตอนเที่ยงของวันที่สองเรานะคะ จะเป็นส้มตำ ขนมจีน ข้าวเหนียว แหนมย่าง หมูทอดกันค่ะ แล้วก็ตบด้วยผลไม้เป็นมะม่วงสุก และมะม่วงเปรี้ยวของสวนสุขสมบูรณ์ค่ะ เราก็นั่งกินกันไปแล้วก็ชมวิวกันไปค่ะ
กินเลยไอ้ พี่ชอบกินมะม่วงสุกนะ ที่จริงอ่ะเป็นเบาหวานอยู่แต่หมอเขาห้ามไง อ่ามะม่วงสุกเนี่ยมันเป็นยาระบายมันทำให้ถ่าย ถ่ายให้เห็นเขาด้วยดิ ใจอยากจะเอาโดรนบินเอาวิวเขาอยู่นะ หรือตอนเย็น ตอนเย็นเอาตอนดวงอาทิตย์ตกไหม
ใช่
เมนูตอนเย็นของคืนที่สองเรานะคะ จะเป็นปิ้งย่างกันค่ะ แล้วก็น้องก็ทำเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินกันค่ะ
เออ ยังไม่ได้มาเท ในถังถังนี้ ถังถังต้นไม้
เรานั่งกินกันไปคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ
พูดถึงคือสำนักเจียหนาน ใช่แล้ว หากอยากเอาชนะนางแล้วก็ ต้องฝึกบำเพ็ญให้ดี สำนักศึกษาเจียหนานน่ะดี ไปแข่งกีฬานะ เดือนหน้าหนูมารับสมัครให้กับสอบด้วยละ ตอนนั้นไปทดสอบด้วยกันนะ
เรานั่งกินนั่งคุยกันไปเรื่อยๆแบบชิลๆ ก็เกิดปัญหาขึ้นค่ะ
คนท้อแท้
ไฟฟ้าดับขึ้นมา
ลองดู
ทำให้เราต้องอยู่กับความมืดกันค่ะ แต่ก็มีแสงสว่างของเรากันค่ะ เราเก็บภาพอาหารมื้อเย็นของเรามาให้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็อาบน้ำแล้วก็นอนกันค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สามค่ะ หลังจากเรากินอาหารกันเรียบร้อยแล้ว เราก็เก็บภาพตอนเช้ากันมาให้ดูนะคะ แล้วเราก็เก็บเต็นท์เก็บทาร์ปกันค่ะ ช่วยกันเก็บแล้วก็เดินทางกลับกันค่ะ อ้วนอ้วนเลาะเล่นเที่ยวขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ